เดี๋ยวฮะเรามาคุยกับหมอต้นหน่อยฮะหมอต้นฮะสวัสดีครับหมอต้น เดี๋ยวหมอต้นบอกนิดนึงใครนี่จะเดินทางมานี่ยังไงฮะ
อ่าสำหรับผู้ที่จะเดินทางมานะครับ จังหวัดนครพนมก็จะมีการคัดแยก
ครับ ครับ
คนมาเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกเดินทางมาจาก
ครับ
ยี่สิบเอ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับ ก็จะมาพักคอยที่เต็นท์แล้วก็ทำตามมาตรการของจังหวัดนครพนมนะครับ
อืม
คือการสวอปจมูกนะครับ แล้วก็
อืม
อยู่ที่นี่นะฮะพอเสร็จรู้ผลปั๊บก็เข้ากราบนมัสการหลวงตาได้นะครับ
อืมไม่โดนกักตัว
กลับได้เลย เสร็จไม่ต้องรายงานตัวก็อยู่ที่นี่ครับ
อ่า
จุดรายงานตัวอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
เราจะทำทุกอย่างให้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ห้าสิบเก้าจังหวัดที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะ
อืมครับ ฮะ
<laughs> ไม่ขึ้นจังหวัดสีแดงเนี่ย
ครับ
ก็ลงทะเบียนเสร็จก็เข้าพบหลวงตาตามมาตรการครับ
อืม โอ้เดี๋ยวมีแฟนคลับบอกว่าอยากเห็นหน้าตาหมอต้นใส่แว่นดำไม่เห็นนะถอดแว่นนิดนึงฮะหมอ
ครับผมครับผมครับผม
แหมเห็นความหล่ออ๋อนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่
ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับผม มาได้ทุกจังหวัดนะฮะยืนยันแล้วนี่มาได้เลยนะฮะใครจะเดินทางมาก็ผมไม่ได้เชิญชวนนะนะความศรัทธาจะมาก็มากันนะฮะผมไม่ได้เชิญชวนเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยผมเชิญชวนมาไม่ได้นะ อ่าเราก็ต้องเลี่ยงกฎหมายกันหน่อยนะฮะนี่ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะ ขอบคุณมากๆนะฮะพี่ๆมาช่วยกันกางเต็นท์นะฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนี่
อีกสองหลังนะครับ
โอ้โห
อีกสองหลังมันต้อง
เตรียมไว้นะฮะไม่เตรียมได้ยังไงฮะดูนี่พระพิรุณนี่โอ้โหมากันมืดตื้อแต่รับประกันได้ตกคืนนี้พรุ่งนี้ไม่ตกแน่นอนนะฮะทำบุญเนี่ยเย็นฉ่ำนะฮะ และนี่ก็มีการจัดเตรียมเต็นท์กันหลายเต็นท์นะฮะเพื่อรองรับนะฮะเพราะว่าเกรงว่าคนเนี่ยจะเดินทางกันมาเยอะอ้าวใครจะมาก็มาได้นะฮะเข้าได้ทุกคนนะ นะครับที่ไม่ใช่จังหวัดที่เสี่ยงเนาะ ส่วนจังหวัดที่เสี่ยงก็มาได้เหมือนกันนะฮะ เมื่อกี้นี่หมอต้นก็บอกไปแล้วนะฮะชัดเจนเลยนะฮะนี่ โอ้มีการช่วยกันนะฮะจัดเตรียมสถานที่นะฮะเดี๋ยวที่จอดรถนี่ก็นะครับจะมีการตั้งเก้าอี้นะฮะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่มานะครับได้นั่งกันโดยมีการคัดแยกกันระหว่างพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนครพนมก็จะอยู่หนึ่งโซนนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ใน จังหวัด ที่ไม่ใช่จังหวัดเสี่ยงเนี่ยก็จะอยู่อีกหนึ่งโซนรวมถึงพี่น้องประชาชนนะฮะคณะศรัทธาที่มาจากจังหวัดที่เสี่ยงทั้งยี่สิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยก็จะถูกนะครับ ให้นั่ง อีกเต็นท์หนึ่งนะฮะแหมมีการ คัดแยกกันนะฮะให้นั่งกัน สามจุดเลยนะฮะนี่แล้วก็ข้างในนี่นะฮะก็จะมีการทำพิธีนะฮะตอนเช้าถวายมีการตักบาตรนะอ่ามีการตักบาตรด้วยนะฮะตักบาตรเช้าเวลาประมาณหกโมงนะฮะ หกโมงเช้าเนี่ยตักบาตรนะครับแล้วก็มีการถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์สามเณรแล้วก็แม่ชีนะฮะ ก็ ชุดสังฆทานเนี่ยถูกจัดเป็นสองชุดนะฮะโดยเป็นชุดสังฆทานของหลวงตาบุญชื่นนะฮะหลายคนที่ดูคลิปไปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไว้ก็จะเห็น นะครับก็จะเป็นชุดสังฆทานของหลวงตาบุญชื่นหนึ่งชุด นะครับแล้วก็จะมีชุดสังฆทานที่ใช้ถุงสีเหลืองเนี่ยนะฮะก็เป็นชุดสังฆทานของเพจทั่วไทยนิวซึ่งพี่น้องนะฮะลูกเพจทั้งหลายครับแม่แม่ป้าป้าเนี่ยก็แหม ใจดีเหลือเกินนะฮะ ดักโบกรถผมระหว่างทางที่เดินทางมาฝากตังคนละสองร้อยห้าร้อยเนี่ยนะฮะมาบางคนก็โอนตังกันมามั่งนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะก็ซื้อของไปคนไหนที่โอนตังมาก็เดี๋ยวจะส่งสลิปชี้แจงนะฮะแล้วก็ทำบัญชีชี้แจงให้ดูนะครับว่าซื้ออะไรไปบ้างนะ
วันนี้ฝนจะตกนะครับ
เขาไม่ได้บอกให้ทำแต่ก็จะทำให้เพื่อความสบายใจส่วนคนที่ไม่ได้ช่วยเงินมาผมก็ขออนุญาตไม่ชี้แจงเพราะขี้เกียจรำคาญวุ่นวายไปหมดเรื่องเงินเรื่องทอง นะฮะก็ไม่ได้ขอรับบริจาคนะบอกก่อนเดี๋ยวบางคนจะหาว่าไปรับบริจาคไม่ใช่นะฮะติดต่อขอมา ร่วมบุญนะฮะ ในการมาร่วมบุญครั้งนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปแลกเงินนะฮะเนี่ยก็มีเศษเงินสดอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวจะไปแลกเงินเป็นแบงค์ร้อยนะครับแล้วก็มาใส่ซองด้วยนะฮะ ก็ยังซื้อของไม่จบนะหมดไปตอนนี้หมดไปประมาณเอ่อที่ซื้อของมาทำบุญเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วประมาณน่าจะประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับ ห้าพันสามร้อย แล้วก็เดี๋ยว ยังไม่จบนะฮะยังต้องซื้อของอีกคืนนี้เดี๋ยวออกไปซื้อนะครับบางส่วนนะครับที่ยังขาดรวมถึงเอ่อ ซื้อน้ำดื่มนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีไหมนะถ้าคนมาเยอะก็จะเป็นดิวกับร้าน ถ้ามีคนมาเยอะจะโทรให้ร้านมาสั่งนะฮะนำน้ำดื่มนะครับน้ำแข็งมาลงนะฮะเราจะไม่เตรียมไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าคนไม่มาหรือเกิดฝนฟ้าตกเนี่ยนะฮะมันก็จะเสียตังค์โดยใช่เหตุแต่ว่าเราเตรียมสถานที่ไว้ก่อน นี่ฮะลูกหลานหลวงตาบุญชื่นก็ กำลังมาช่วยกางเต็นท์อยู่นะฮะรวมถึงหมอต้นด้วยนะครับนะนี่ก็หมอต้นนี่ก็เดี๋ยวจะมา เป็นเอ่อ commander นะฮะในการ คัดกรองนะพี่น้องประชาชนที่จะเดินมาเนี่ยเสื้อส้มๆนี่ก็เดี๋ยวจะมาคัดกรองกันในวันพรุ่งนี้ส่วนวันนี้ก็มาเป็น ลูกศิษย์ลูกหานะฮะมาช่วยกันกางเต็นท์ด้วย โอ้ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะฮะที่ยังคงติดตามชมอยู่นะฮะเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ นะฮะนี่ในจุดของการจัดตั้งโรงทานนี่ก็นะฮะกำลังจัดเตรียมกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเราดูการกางเต็นท์กันก่อนดีกว่า นี่บริเวณโดยรอบนี่เป็นแบบนี้นะฮะบรรยากาศ เต็นท์นี่ ตอนนี้ที่กางไปแล้วเนี่ยนะฮะ ห้าหลังนะฮะแล้วก็กำลังจะกางอีกน่าจะประมาณอีกสี่หลังนะครับสามสี่หลัง ก็เรียกว่าเป็นการจัดเตรียม สถานที่ไว้ให้เพียงพอที่จะรองรับกับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมานะครับ โอ้โหแล้วนี่ฝนนี่มามืดตึ๊บเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห ฝนมืดตึบเลย ยังไม่รู้นะว่าจะตกหรือไม่ตกแต่ดูแล้วไม่รอดวันนี้แต่พรุ่งนี้น่าจะไม่ตกดูจากพยากรณ์แล้วนะฮะก็จะตกกันคืนนี้ ถ้าตกตกคืนนี้พรุ่งนี้ไม่ตกนะฮะตอนทำบุญนี้ไม่ตก มาแล้วนี่ฮะเป็น ที่พักจำวัดของหลวงตาบุญชื่นนะฮะจะเห็นว่าเป็น ครับ นี่หมออนามัยหัวใจใช้เมื่อกี้คุยกันแล้วนี่ถามแล้วเนี่ย หมอต้นนี่ถามแล้วเนี่ย แม่ <laughs> หมอต้นบอกว่าอย่าถ่ายมากเดี๋ยวผมเกมว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้เลิกงานแล้วเรามาในฐานะลูกศิษย์นะฮะ ก็มาช่วยกันกางเต็นท์นะฮะมาช่วยกันสร้างบุญ และนี่ฮะบริเวณเนี่ยจุดตรงที่ผมส่องกล้องไปนะฮะจะเห็นว่าหลังคามุงจากเล็กๆเนี่ยก็เป็นที่ นะครับที่พักจำวัดของหลวงตาบุญชื่นท่านนะฮะก็มีเป็นศาลามุง หญ้าคาแล้วก็มีเตียงแค่เตียงเดียวเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรไม่มีเลยนะครับไม่มีหมอนไม่มีมุ้งไม่มีผ้าห่มเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเลยพูดกันง่ายๆก็คือท่านนอนจำวัดอย่างนั้นเลยนะฮะอยู่ที่เตียงไม้ นะครับ อ่านี่ฮะเอาแล้วพระพิรุณนี่เริ่มลงเม็ดขึ้นมาแล้วสงสัยจะไลฟ์สดได้ไม่นานแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะใครอยู่เส้นทางใกล้เคียงใครอยู่ใกล้หรือใครอยู่ต่างจังหวัดคิดว่าเดินทางมาถึงมาทันนะฮะหกโมงเช้ามาเลยจ้ะ นี่ฮะจัดเตรียมสถานที่กันให้อย่างดีแล้วนะฮะมาเยอะก็ไม่กลัวมาน้อยก็ไม่หวั่นนะฮะ โอ้โห แม่นี่หัวจิตหัวใจนะฮะของ ลูกศิษย์ลูกหานะฮะ แล้วก็ลูกหลานของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยมาช่วยกันเนี่ย โอ้สุดยอดนะฮะ อ้าวมาแล้วพระพิรุณลงเม็ดมาแล้วฮะ โอ้โหสนุกแล้วตอนนี้ลงเม็ดปอแปะปอแปะมาแล้วนะฮะ
อย่าไปจมไปเดี๋ยวมันล้ม มันเฮือมไปแล้วก็จะอะไร
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะนี่โอ้โหบรรยากาศสดๆนะฮะยามเย็นเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วนะฮะ หลายคนก็เตรียมอาบน้ำใส่ชุดขาวรอไปสวดมนต์แล้วนะฮะก็มีหลายคนหลายท่านมา โอ้โหนี่คุมเอาเสื่อคุมกันแล้วนะฮะ โอ้โหโรงทานจัดยังไม่ทันเสร็จดีฝนมาแล้ว เดี๋ยวรอสั่งน้ำแข็งอย่างเงี้ย หมอต้นอ้าวเดี๋ยวจะปิดเบรกนี้แล้วนะฮะขออีกนิดนึงคนที่อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาดูยังไงฮะอ้าวจังหวัดไหนยังไง
อย่างนี้นะครับคือทางท่านสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์นะครับท่านประพจน์วงศ์ลาภนี่ก็ได้ให้แนวปฏิบัติมาแล้วนะครับ
อ่า ครับ ครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดจังหวัดกลุ่มเสี่ยงสูงสุดนะครับ
ครับ
ก็ถ้าจะมีจิตศรัทธาเดินทางมาได้นะฮะเราก็จังหวัดนครพนมไม่ได้ปิดจังหวัดนะครับแต่เราก็จะทำตามมาตรการเข้าจังหวัดนะครับ
ฮะ ครับ
ส่วนอีกห้าสิบเก้าจังหวัดนะครับก็ลงทะเบียนแล้วก็ ไม่ได้ดำเนินการนะฮะไม่ต้องแย่จมูกไม่ทำอะไรนะครับ
อืม
ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็รอพบหลวงตาได้ครับแล้วท่านเดินทางมา
อืมแล้วมีการแยกที่นั่งไหมว่าเต็นท์ไหนเป็นเต็นท์ไหนยังไง
อ่า มีแน่นอนครับมีมี
อืม
มีแยกที่นั่งกันครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางเราจะทำงานให้ออกมาดูดีครับ
โอ้ขอบคุณมาก
เอ่อขอความร่วมมือด้วยนะครับขอความร่วมมือด้วย
ครับ ก็ขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะฮะของอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะฮะนี่ตามั่นกำลังเดินมาแล้วแหมพาฝนมาด้วยตามั่นนะฮะพี่ชายของหลวงตาบุญชื่น อายุแปดสิบปีเนี่ยมามาบัญชาการเลยนะฮะอยู่กลางทุ่งนา ตามั่นทำไมพาฝนมาด้วยเล่า พาฝนมาทำไม ฝนตกแล้วพาฝนมาทำไมอ่ะ <laughs> เข้ามาก่อนฝนตกแล้วเร็วโปะแปะโปะแปะแล้วเนี่ยโอ้โหไลฟ์สดได้ไม่ได้แล้วเอ้าผมคงต้องปิดเบรกครั้งเท่านี้ก่อนได้ยินเสียงฝนกันไหมเนี่ยโอ้โห เอาตามั่นเดี๋ยวยังมาคุยกันก่อนเดี๋ยวผมจะเลิกไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวนี่เอาบอกฝากบอกพี่น้องประชาชนหน่อยใครจะมาทำบุญยังไง
อ่าถ้าใครมาทำบุญนะ มื้อเช้าก็มาวางอาหารที่โต๊ะนี้
อ่ามาวางอาหารที่โต๊ะแล้วก็เข้ากราบไหว้หลวงตาบุญชื่นได้นะเดี๋ยวจัดแถวเข้าไป โอ้โหคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเสียงฝนดังตามั่นเอ้าเดี๋ยวปิดเบรกคันนี้ก่อนสวัสดีครับตาครับสวัสดีฮะเนี่ยตามั่นโอ้โหรูปหล่อมากๆเนี่ยหน้าตาเหมือนหลวงตาบุญชื่นเลยนะคนนี้เนี่ยโอ้อ่ะขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวกลางเต็นท์ยังไม่เสร็จนะฮะเหลืออีกหนึ่งเต็นท์ฝนตกกันมาก่อนโอ้โหเอ้าแต่เขาก็ยังกางกันอยู่นะฮะ ขอบคุณมากๆนะฮะที่กดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปดูอีกเบรกหนึ่งนะฮะข้างในเนี่ยจะทำบุญนะฮะไม่ทำบุญอ่าสวดมนต์ทำวัดเย็นกันแล้วนะฮะเดี๋ยวไปรอสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็รับศีลรับพรจากหลวงตาบุญชื่นกันได้นะฮะขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีนะฮะ